สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Power Mask AgeLoc Power Mask นะคะจะเป็นแผ่นมาร์คที่เราทำมาจากไบโอเซลลูโลสจากธรรมชาตินะคะซึ่งตัวไบโอเซลลูโลสนี้นะคะจะเป็นไฟเบอร์ที่บางและมีความยืดหยุ่นนะคะซึ่งทำให้ตัวแผ่นมาร์คมีความยืดหยุ่นที่เหมาะสมและมีความสามารถในการกักเก็บสารสำคัญเอาไว้ในตัวแผ่นมาร์คและปลดปล่อยสู่ผิวหน้าของคุณเมื่อคุณนำแผ่นมาร์คมาวางบนใบหน้านั่นเองค่ะตัวแผ่นมาร์ค Power Mask นี้นะคะจะเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นสู่ผิวทำให้ผิวของคุณนั้นคืนความมีชีวิตชีวานะคะสารสำคัญต่างๆที่เราใส่ลงไปนะคะก็จะทำให้ผิวของท่านนั้นมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นทำให้ผิวนั้นเปล่งปลั่งนะคะพร้อมกับสารสำคัญที่ช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวอวบอิ่มน้ำนะคะแล้วก็คืนความอ่อนเยาว์และกระจ่างใสสู่ผิวหน้าของคุณด้วยนะคะตัวแผ่นมาร์ค Power Mask นี้นะคะจะช่วยลดอุณหภูมิที่แผ่นหน้าของคุณนะคะซึ่งเราต้องมาเผชิญกับมลพิษมลภาวะหรืออุณหภูมิจากดวงอาทิตย์นะคะที่ทำให้เกิดความร้อนต่างๆบนใบหน้านะคะโดยรูปภาพด้านซ้ายตรงจุดสีส้มออกสีแดงนะคะก็จะเป็นจุดที่เราเผชิญกับอุณหภูมิที่สูงในแต่ละวันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากมลพิษมลภาวะหรือแสงแดดนะคะความร้อนจากแสงแดดต่างๆก็ดีนะคะล้วนแล้วแต่ทำให้อุณหภูมิที่ผิวหน้าของเราสูงมากยิ่งขึ้นและก่อให้เกิดการอักเสบได้นะคะแต่ตัวแผ่นมาร์คของ Power Mask นี้นะคะเมื่อเรามีการมาร์คลงไปนะคะก็จะช่วยลดอุณหภูมิที่ผิวหน้าของคุณลงนะคะก็จะทำให้ผิวนั้นมีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความอวบอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะคืนความสดชื่นสู่ผิวหน้าให้กับคุณได้นั่นเองนะคะสารสำคัญที่เราใส่เข้าไปในตัวแผ่น Power Mask นะคะก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Hyaluronic Acid นะคะหรือว่า Trehalose ก็ดีนะคะที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณนะคะรวมไปถึงสารสกัดอื่นๆจากธรรมชาติอีกไม่ว่าจะเป็นคาเฟอีนนะคะหรือ hollyhock ก็จะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูผิวของทุกท่านนะคะแล้วก็ทำให้ผิวนั้นมีความมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นรวมไปถึงพระเอกหลักเลยก็คือ ageLOC Blend นะคะซึ่ง ageLOC Blend นี้เป็นลิขสิทธิ์สารสกัดสำคัญนะคะจากบริษัทนูสกินที่เราใส่ลงไปนะคะก็จะทำให้แผ่น Power Mask นี้ได้รับสารสำคัญนะคะที่ช่วยดูแลไปที่สาเหตุของความเสื่อมชราที่แท้จริงนะคะก็จะทำให้ผิวนั้นคืนความอ่อนเยาว์กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ผิวนั้นมีความชุ่มชื้นอวบอิ่มน้ำนะคะผิวแลดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นแลดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นด้วยวิธีการใช้นะคะง่ายมากๆเลยนะคะฉีกหนึ่งซองของตัว Power Mask ออกด้านในนะคะจะประกอบไปด้วยแผ่นมาร์คหนึ่งแผ่นหยิบออกมาแล้วก็ทำการคลี่ออกนะคะแล้วก็ ลอกแผ่นตะข่ายบางๆนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งออก ตัวแผ่นมาร์กจะมีลักษณะเหมือนไส้ของแซนด์วิชนะคะ จะมีแผ่นตะข่ายบางๆประกบหน้าและหลัง เราดึงออกหนึ่งแผ่นก่อนนะคะ แล้วก็นำแผ่นมาร์กด้านที่ลอกแผ่นตะข่ายบางๆออกไปแล้ว มันแนบกับผิวหน้าของทุกท่านจัดเรียงตัวนะคะ ตัวแผ่นมาร์กให้ได้ตามรูปหน้าของแต่ละบุคคล หลังจากนั้นให้ลอกแผ่นตะข่ายด้านนอกนะคะ ที่เป็นตะข่ายบางๆออกทิ้งไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวแผ่นตะข่ายนี้จะเป็นตัวกักเก็บสารสำคัญเอาไว้อยู่ในตัวไบโอเซลลูโลสของตัว Power Mask นะคะ เราจึงมีความจำเป็นจะต้องลอกออก เพื่อให้สารสำคัญที่อยู่ในตัวแผ่นมาร์กเนี่ยถูกปลดปล่อยสู่ผิวหน้าของทุกๆท่านนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีเครื่อง Galvanic นะคะ ก็สามารถมาร์กทิ้งไว้ได้เลย สิบถึงสิบห้า นาที แต่เพื่อประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ แนะนำให้ใช้ควบคู่กันกับเครื่อง Galvanic System นะคะ โดยใช้กับหัวสัมผัสที่เป็นหัวหน้านะคะ แล้วกดกดไปที่เครื่องนะคะ ฟังก์ชันเบอร์ ห้า ใช้งานนะคะในการทำทรีทเมนต์ทั้งหมด สอง นาทีนะคะ ก็ทำทรีทเมนต์ได้เหมือนกับการใช้ Galvanic ที่ใบหน้าของทุกท่านได้เลยนะคะ การถูด้วยเครื่อง Galvanic นี้นะคะ ประจุที่อยู่ในเครื่อง Galvanic นะคะ จะทำให้เกิดการปลดปล่อยแล้วก็ผลักดันสารสำคัญที่อยู่ในตัวแผ่นมาร์คเข้าสู่ผิวหน้าของทุกท่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดเลยของสารสำคัญที่เราใส่อยู่ในตัว Power Mask นั่นเองนะคะ ครบ สอง นาทีจากการทำทรีทเมนต์ด้วยเครื่อง Galvanic System แล้วนะคะ ก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ทำการมาร์กแผ่นมาร์กทิ้งไว้อีก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วค่อยลอกแผ่นมาร์กออกนะคะ หลังจากนั้นคุณก็สามารถบำรุงผิวด้วยครีมบำรุงตามที่ทุกท่านใช้อยู่ในแต่ละวันได้เลยนะคะ ใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ แนะนำให้มีการใช้ Power Mask ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อเติมเต็มความชุ่มชื้นสู่ผิวหน้าของทุกๆท่านนั่นเองค่ะ